สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับกับ ทอตะวันฟาร์มครับเกษตร Organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ เราจะพามาดูวิธีการ เลี้ยงปลานิลครับเลี้ยงปลานิลง่ายๆนะครับ ถ้าใครได้ติดตามเราก็จะเห็นว่าเราเลี้ยงแบบไหนบ้างนะครับมีทั้งแบบ เลี้ยงในบ่อดินนะครับแล้วก็เลี้ยงใน กระชังนะครับนี่เป็นกระชังของเราเอง ปลานิลในนี้ก็ประมาณ ห้าถึง ห้าร้อยตัวนะครับประมาณห้าร้อยตัว อายุก็ สามเดือนนะครับประมาณนี้ นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็ จะถึงเวลาให้อาหารของเขาแล้วนะครับหัวอาหารก็ซื้อได้ตามตลาดทั่วไปครับใครอยากรู้ยี่ห้อไหนก็ ทักถามนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับ อ่านี่ครับเขาก็จะมาหาเราเลยครับเวลาเราจะมาให้อาหารนี้ครับ ตัว สีดำนินๆสวยๆครับขนาด ประมาณสี่ตัวโลนะครับตอนนี้ ยังไม่ถึงไซส์ที่เรา ว่าจะขายหรือจำหน่ายนะครับ อีกประมาณ เดือนถึงสองเดือนนะครับก็ ค่อยจะเอาออก ขายกันนะครับเป็นชุดนี้นะครับ น่าจะเป็นชุดนี้นะครับชุดแรกที่จะได้ออกขายก่อนเพื่อนนะครับ ส่วนกระชังถัดมาครับก็เป็น ปลา หมอครับปลาหมอเทศนะครับอย่างในกระชังเหมือนกันครับโอ้สดใสครับ สดใสตัวเร็วครับ ฝั่งนู้นก็เป็นปลาหมอเหมือนกันครับ หรือปลาเข็งบ้านเรานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราจะให้อาหารเขาแล้ว นะครับ ไปตรงแบบนี้แหละ
ซูมไหม
ไม่ต้องใส่อย่างนี้เลย แต่แต่ตรงนู้นนะแต่ตรงนู้นก่อน ดูครับ โอ้โหกินอาหารดีมากครับ ปลาที่อยู่ในสระเราข้างนอกก็มา ขอกินด้วย นะครับ ปลาในบ่อเราก็จะเป็นปลาธรรมชาติครับ ก็รู้สึกอยากกินหัวอาหารกับเขานะครับ นี่คือกระชัง แรกครับ ถัดมาครับเราหมุนมาดูกระชังของ ปลาหมอเทศครับแล้วก็พบลูฟี่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยลูฟี่ วันนี้ลูฟี่มาให้อาหารปลานะครับ ดูครับแป๊บเดียวครับหัวอาหารเรา นะครับหมดแล้ว แต่เขาอิ่มนะครับเขาอิ่มนะครับเขาอิ่มอยู่ ถอดไว้ มาใกล้ๆเขา พลาด นี่ครับ สำหรับกระชังนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นอีกไซส์หนึ่งนะครับก็จะ ออกในเดือนถัดๆไปครับถัดจากรุ่นเมื่อกี้นะครับ แต่ อยู่ข้างนอกนะครับบริเวณสระด้านนอกก็มีปลานะครับ ดูนะครับเดี๋ยวจะหว่านให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นเดียวกันกับในกระชังนะครับแต่ในกระชัง เขาจะตัวเล็กกว่านะครับเพราะว่า บ่อของเราจะเป็นบ่อ ดินน้ำไหลเวียนนะครับแล้วก็ได้กินดินกิน แร่ธาตุจากน้ำด้านนอกนะครับก็จะโตเร็วกว่าสุขภาพดีกว่า นะครับ ก็ดีนะครับเป็นข้อดีข้อเสีย ข้อเสียคือจับยากครับ ข้อดีคือโตไว นะครับดูครับ มากินกับ พวกที่ไม่ได้อยู่ มากินกับพวกในกระชังครับ ถ่ายไว้ไม่เอาคนเด้อ ส่วนสองกระชังนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกันครับ ก็จะตัวเล็กกว่า กระชังรุ่นก่อนอันนี้ก็จะเป็นประมาณ เจ็ดแปดตัวโลนะครับ นี่ครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับเป็น ไซส์สี่ตัวโลแล้วครับ อยู่ด้านนอกนะครับ ตัวไวมากครับ ดูครับ ดูครับ โอ้โห ปลานิลนะครับ พอครับ เราให้กินแค่นี้พอครับ นะครับ ให้เขาอยู่ตามกินตามธรรมชาติบ้างนะครับ ส่วนในนี้จะเป็นปลาหมอครับปลาหมอ ยังไซส์เล็กอยู่ครับ เราก็จะทำเป็นรุ่นๆไปนะครับ เดี๋ยวพาไป ดู ต่อไปนะครับ ถ่าย โอ้หลายเดี๋ยววะ ดูครับตรงนี้จะเป็นปลานิลบ่อธรรมชาติครับ แต่เราจะลองให้หัวอาหารให้ดูนะครับว่า เขาโตขนาดไหนครับ ประมาณหนึ่งหมื่นตัวครับบ่อนี้ครับ ประมาณสามสี่ไร่ครับ แต่ก่อนเป็นนาครับ พอเราเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ ก็เอาน้ำลงเลยครับ แล้วก็ปล่อยปลานิลให้มันกินเศษฟางเศษหญ้านะครับ ดูครับจะลองเช็คไซส์ให้ดูครับ มีหลายรุ่นมากครับ เป็น โอ้โห ยอดมาก ดูครับดูการกินของเขาครับ จะมีหลายไซส์นะครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่นี่เราจะใช้เวลาหนึ่งปีนะครับ เราถึงจะขายนะครับ แล้วแต่จะไซส์อะไรเลยครับคะไซส์ เป็นธรรมชาติเราก็จะให้แค่ รำข้าวนะครับ วันนี้รำหมดครับ ก็เลยจะเช็คไซส์ปลาด้วย ก็เลยหัวอาหารมาให้กินดูครับ โตครับโตไวครับ โตไวมากเดี๋ยวพาไปให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ การให้อาหารเราก็จะให้เป็นฝั่งนะครับเป็นมุม เขาจะได้กินจุดเดิมนะครับเป็นการฝึกพฤติกรรมปลานะครับให้เขามาอยู่ที่จุดเดิม เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับมันก็จะมี ปลาเยอะมากครับที่เรามารอกิน อาหารจากเรานะครับไปครับ มาดูกระชังนี้ครับกระชังนี้ก็เป็น ไซส์เล็กครับปลานิลนะครับให้กินหัวอาหารปลาดุก สร้างโครงสร้างโปรตีนนะครับ มาครับมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะปลา ปลาเขาจะมาเยอะกว่า ฝั่งนู้นเมื่อกี้ที่เราเดินไปดูนะครับเป็นปลาธรรมชาติเหมือนกันครับแต่ตรงนี้น่าจะเป็น เย็นกว่าครับร่มมันร่มมันเย็นกว่าปลาเขาก็ชอบนะครับที่ร่ม นะครับ มาดูครับ อือหือดูครับแป๊บเดียวครับ อันนี้คือปลา กินเฉพาะ รำข้าวนะครับ แค่นั้นเองครับตัว ก็ขนาดสองนิ้วสามนิ้วนะครับ พอดูได้นะครับ หนึ่งปีเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเผื่อใครสนใจ เอาไปลองทำดูนะครับไปใช้ดู นะครับ บางทีทำนาเยอะก็ไม่ค่อยดีนะครับเลี้ยงปลาซะเลย ผลผลิตทางการเกษตรไม่ค่อยนี้ นะครับ ไปครับเหลือบ่อสุดท้ายนะครับวันนี้ที่เราจะให้หัวอาหาร ให้อาหาร ปลากันนะครับคือ สระนี้ครับสระนี้จะไม่มีกระชังนะครับสระนี้ปล่อยธรรมชาติ นะครับประมาณเจ็ดร้อยตัวครับ ปล่อยไม่เยอะครับจะรอดูว่ามันจะตัวใหญ่ไหมนะครับแต่ตัวใหญ่มากครับดูครับมาแล้วครับ เห็นคนเดินมานี่มาเลยครับ รุ่นนี้น่าจะได้ขายเร็วกว่าเพื่อนนะครับดูครับ ตัวสวยครับ ถ้าเป็นสระนี้จะตัวสวยปลาจะไม่ดำมากนะครับ เพราะว่าอยู่ที่สีดินกับสีน้ำนะครับเขาจะได้ ปรับตัวตามดินตามน้ำครับ โตเร็วครับพื้นที่เขาเยอะ นะครับพื้นที่เขาว่ายน้ำเยอะนะครับก็จะทำให้เขาโตไวนะครับไม่แออัดก็เหมือนคนเราอะครับ ถ้าอึดอัดมันก็จะไม่ค่อย อยากกินอะไรไม่เจริญหูเจริญตาก็ไม่อยากเติบโตนะครับปลาก็เหมือนกันครับ ดูบรรยากาศ ยามเย็นของเราครับตะวันฟาร์มนี่ครับมันก็จะยาวไปนู่นครับเขาก็จะ กินทั้งผักบุ้งกินทั้งดินเอียดดินเกลือนะครับ อร่อยครับ สำหรับ ลูกค้าที่ ซื้อปลาจากเราก็ อร่อยมากนะครับเป็น feedback ผลตอบรับดีมากนะครับจนไม่พอขายครับเราก็เลยต้องเลี้ยงเป็นรุ่น เป็นรุ่นรุ่นนะครับขนาดทำเป็นรุ่นรุ่นเมื่อกี้ยังไม่พอขายเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้น่าจะ บริหารจัดการดีขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ทอตะวันฟาร์มก็ ขอจบการนำเสนอการเลี้ยงปลานิลนะครับของฟาร์มเราให้ดูเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ